ครับสวัสดีครับร้านวิเชียรเชียงกงนะครับเจอกันช่วงค่ำๆอีกแล้วนะครับ วันนี้ทางร้านของเราก็ จัดส่งรถนะครับรถฮีโน่นะครับรถฮีโน่ ST นะครับให้กับลูกค้าเฮียศักดาจังหวัดสมุทรสาครนะครับ เป็นบริษัทนะครับเรากำลังทำการจัดส่งนะครับ นี่ครับขึ้นรถสไลด์นะครับ ลูกค้ารอรับหน้าบ้านได้เลยนะครับ กำลังจัดส่งนะครับสำหรับ6ล้อฮีโน่นะครับ ปิดการขายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับรถคันนี้ปิดการขายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะนำไปใช้ต่อนะครับที่จังหวัดสมุทรสาครนะครับ ก็ขอบคุณเฮียศักดามากๆนะครับ ที่เชื่อใจทางร้านวิเชียรเชียงกงนะครับ นี่แหละครับสภาพนะครับ
กำลังขึ้นรถสไลด์นะคะ ตอนนี้จัดส่งลูกค้า ที่ จังหวัด นะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ รถคันนี้ก็จัดส่งลูกค้าไปนะคะ
โอ้หนาที่แล้วดู
เฮียศักดานะคะ บริษัท อะไรนะคะ มันท่อนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ลูกค้า ขอขอบคุณลูกค้าที่มาอุดหนุนกับทางร้านวิเชียรเชียงกงของเรานะคะ ขึ้นจัดส่งเรียบร้อย ขึ้นรถสไลด์เป็นที่เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ก็จะสไลด์ขึ้นนะคะ บรรยากาศตอนเย็นนะคะ นี่ก็คือบรรยากาศหน้าร้านของทางร้านวิเชียรเชียงกงของเราค่ะ ขึ้นจัดส่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สรุปรถคันนี้ก็ปิดการขายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะฮีโน่ KM สวยๆคันนี้ ไปที่สมุทรสาคร สมุทรสาครบอก
สมุทรสาครครับ
สมุทรสาครนะคะคันนี้ขอบคุณเฮีย เฮียยัง
เฮียศักดานะครับ
ขอบคุณเฮียศักดานะคะที่มา
บริษัทเสริมมิตร
ช่วยปิดการขายคันนี้ ให้เฮียเอาไปใช้โชคโชคมันๆนะคะ ขนเงินขนทองเข้าบริษัทเยอะๆนะคะคันนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ร้านวิเชียรเชียงกงของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ